ส่วนทักษิณตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนได้รับสัญญาณชัดเจนจึงพยายามจะเดินทางออกจากประเทศไทยสัญญาณบางอย่างกําลังเกิดขึ้นเขาก็รู้ดีและทักษิณก็คงรู้ว่าตอนนี้เขาก็ติดอยู่ในวงล้อมของบรรดาพญาเสือที่ล้อมเข้าไปหมดแล้วนะครับและไม่สามารถออกไปได้ สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทือศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะพูดถึงนายกสำรองนะครับแล้วก็เรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตตกลงจะได้หรือเปล่านะครับถ้ามีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีอย่างเศรษฐาทวีสินออกไปคุยกันไปมาว่าก่อนหน้า มีความเปลี่ยนไปได้เหืที่จะมีการปรับแล้วเี่ยนใหม่ไม่ผมยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยนะครับวันนี้เราอย่างอย่างที่ผมเรียนนะครับเรื่องของคดีของผมเองก็ในส่วนของผมเองนะก,ก็ก็จบแล้วเพราะทางเพราะทางสายเองก็ไม่ได้ขอ้อมูลเพิ่มเติมมาผมก็ทำ closing เ e t นั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องดูแลเรื่องปัญหาบ้านเมืองอย่างเดียวนะครับส่วนอย่างอย่างอย่างที่อย่ที่ผมบอกเราไม่อยากคิดไปไกลขนาดไหนยังไงนะครับเรื่องของการปรับเปลี่ยนคณะมนตรีเองก็ ผมเชื่อว่าตลอดเวลาถ้าเกิดเทอมสามปีหรือท,ที่เหลือประมาณสามปีนียก็ต้องแน่นอนครับคงต้องมีการปรับเปลี่ยน็นธมนาแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้โยงใหญกับเรื่องของวันที่สิบสี่สิงหาคมหรือว่ากร,กรณีของทางพระเจ้าไกลที่มีการตัดสินผมว่าอย่าไปโยงดีกว่าบางเรื่องบางเรื่องนี่ถ้าเกิดโยงแล้วมันก็ซับซ้อนนะครับสามารถเกิดการเข้าใจผิดแล้วก็อาจจะอาจจะมีการเบี่ยงเบนความสนใจใน,ใ,นในบางเรื่องที่เราควรจะต้องคิดต้องทำกันดีกว่า ผมไม่อยากให้ทางรัฐมนตรีหลายหลายท่านเองเนี่ยซึ่งทุกทา่นานกำลังทำงานเต็มที่อยู่แล้วนะครับมีความขยไขวยเรื่องเรื่องนี้แล้วเป็นห่วงเป็นใหญ่ผมว่ามาประทำงานกันดีกว่าผมไม่ต้องพูดนะวัดปฏิบัติผมมันชัดเจนอยู่แล้วว่าผมยอมรับความเป็นหัวหน้ารัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินมาตั้งแต่วันแรกที่ท่านเข้ามารับตำแหน่งแล้วเราต้องเราตัดสินใจมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลแล้วเราตัดสินใจ ท่านนายกเข้ามาเองหรือเปล่าเปล่าหนึ่งในมือที่โหวตท่าน,นก็มีมือผมแล้วก็มือสมาชิกพรรคผมอีกเจ็ดสิบกว่าอีกเจ็ดสิบคนด้วยเพราะฉะนั้นเรายอมรับในการนำของท่านตั้งแต่วันนั้นแล้วครับเพราะฉะนั้นอย่าไปถามเลยเนี่ยแล้วก็คำวยพรทั้งหลายว่าผมจะคาดหวังอย่างนู้นอย่างนี้ขอขอพูดเลยนะเราว่ากันเลือกตั้งต่อเ,เลือกตั้งนะ ในระหว่างการในระหว่างการเป็นรัฐบาลร่วมกันเนี่ยไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนี่เจ้านายผมมาแล้วเหไหมใครจะได้ถึงจับจ้องมาที่ตัวท่านครับว่าท่านก็คือถ้าเกิดมัเท่านก็คือว่าที่นายกคนต่อไปผมคิดว่ามันวิเคราะห์กันแบบใน worst case scenario ซึ่งลึกๆผมก็ไม่คิดว่ามันจะถึงจุดนั้นหรอครับ น่าคิดว่าถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเพื่อไทยก็ไม่ปล่อยตำแหน่งนายกใช่ไหมผมผมไม่เคยคิดตรงนั้นตำแหน่งนายกต้องเป็นของเพื่อไทยเพราะเขาเป็นพรรคการเมืองที่มีจํานวนสมาชิกมากที่สุดเป็นพรรคแกนนํารัฐบาลนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งเขาไม่มีตัวผมจะบอว่าต้องมีกติกากติกาแล้วก็มารยาธรรมารยาจะคืออย่าพูดอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของตัวเอง ต้องมั่นใจครับเรามั่นใจเราเราไม่สามารถที่จะก้าวล่วงหรือคาดเดาสิ่งที่จะเป็นคํำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้แต่สิ่งที่เราทําได้ก็คือการยืนยันข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมายในทางฝั่งของเราแล้วก็เชื่อว่าพรรคก้าวไกลจะได้รับความยุติธรรมเหมือนพรรคหนึ่งที่เคยได้รับมาเมื่อ Uh, 14ปีที่แล้วรวมถึง uh, บรรทัดฐานในการพิจารณาก็เชื่อว่าจะเป็นไปนตามหลักสากลอย่างเช่นอย่างหลักของเบนิ e ค o m m ิ s ช i o n ที่อาจารย์สุรพลได้อ้างถึงรวมถึง uh, การประชุม uh, สารรัฐธรรมนูญเอเชียที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าของสารรัฐธรรมนูญไทยด้วยก็รู้สึกมั่นใจครับ กฎหมายต่างๆแล้วเรื่องของเหตุผลในทางการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยเราเป็นกังวลด้วยไหมคะว่ามันอาจจะถูกนำมาใช้เป็นเหตุผลในการไม่กังวลครับก็คิดว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินตามข้อกฎหมายแล้วก็ข้อเท็จจริงตามที่ได้ยินข่าวมาว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายล้วนๆแล้วใช่ไหมครับตอนนี้คำปฏิเสธออกมาไปเป็นผลกับพักก้าวใจอะค่ะในเนี้ยเป็นเวอ่สุดเลยอะค่ะที่พักเตรียมการอะไรรอรับไปมีคิดไว้แต่ว่ายังไม่ถึงเวลา ตอนนี้เราโฟกัสในการใช้เวลาเสาร์อาทิตย์นี้นะครับแล้วก็จันทร์อังคารแล้วก็รวมถึงวันพุธในการทําหน้าที่ผู้แทนรัศดรของเราอย่างเต็มที่นะครับวันพุธตอนเช้าผมก็ยังมีคิวที่จะต้องอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับพรบขนส่งสาธารณะแล้วก็ทำหน้าที่อย่างมีสมาธินะครับกับสิ่งที่พี่น้องประชาชน14ล้านคนเคยให้คะแนนเสียงมาก็ยังทำหน้าที่ผู้แทนรัศดรเหมือนเดิม ตลอดครับไม่ได้รู้สึกว่าเสียสมาธิหรือว่าจะต้องทําอะไรเป็นพิเศษแน่นอนมันก็ต้องมีเรื่องกระบวนการทางการต่อสู้ทางกฎหมายเกิดขึ้นแต่ว่าสมาธิในการทํางานให้กับพี่น้องประชาชนยังเหมือนเดิมครับเข้เาใจกลุ่มที่เขาพูด็ตกคือเรื่องอาจจะเป็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มประชาชนในวันตัดสินวันวินิจฉัยคดยีครับผมไม่สามารถคาดเดาแทนพี่น้องประชาชนได้นะครับก็หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็แน่นอนว่าการ การเข้าถึงสิทธิพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญการชุมนุมเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนสามารถทําได้ในในะระบบประชาธิปไตยที่ไร้รความรุนแรงแต่พรรคเก้าไกลจะไม่มีไม่ได้เป็นส่วนร่วมในการมีเจตนาในการสร้างความรุนแรงเกิดขึ้นเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของพรรคก้าไกลแน่นอนครับนะครับกระแสะข่าวตอนนี้เรื่องอนุทินจะเป็นนายกคนต่อไปอันุทินก็ปฏิเสธ บอกว่ายังไงก็ต้องเพื่อไทยก่อนจะให้จัดตั้งรัฐบาลนะครับซึ่งผมก็เรียนมาโดยตลอดนะคนที่ทักษิณต้องการเนี่ยก็คงจะเป็นชัยเกษมแล้วก็อุงอิงเป็นอันดับสองนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวว่านะอาจารย์วันชัยนะก็บอกว่าอ,อุ้งอิงจะเป็นนายกัมมนีรีคนต่อไปดวงทักษิณล,ลาชาเลิก <H im? S 1> ท่านดรบุญเลิศไพลินงงฮะ ซึ่งเป็นหวนสวนะบอกดวงทักษิณเป็นลาฉาเลิกอาจารย์ไพศาลพืชมงคลก็งงฮนะว่าเป็นลาฉาเลิกเป็นลาฉาเลิกไนดะ้ไงผมก็งงเลยมันเป็นลาชาเลิกตรงไหนผมก็เรียนดูดวงมาก็าไม่ต่ำกว่าสิบปีนะก็ไม่รู้ว่าเป็นลาฉาเลิกตรงไหนโหวนพินโยชินแสเข่งก็พูดเหมือนกันไม่เป็นแน่นอนไม่รู้อาจารย์วันชัยเขาไปดูดวง จากไหนเป็นราชาเลิกแล้วก็ราชาเลิกเนี่ยมันไม่ใช้เอาไว้ดูดวงคนนะเปลนเลิกที่ใช้ในการจัดงานมงคลไม่ใช้ในการดูคนนะครับเวลาจะทํากิจกรรมเริ่มต้นสิ่งใหม่พระราชาจะทํากิจกรรมก็าเรียกราชาเลิกจะใช้ถือเลิกก็เรียกว่าราชาเลิกตามหลักโหราศาสตร์ของไทยแต่เขาไม่ดูจะไม่เอามาดูคนนะว่าคนเป็นราชาเลิกดวงราชาเลิก ไม่มีอ่ะไม่เคยมีมีแต่พบซอมพราสามชั้นหรือพบฉารมงคลนะครับดวงดีถ้าดวงไม่ดีประสบเข,ข้าประสเหาแทรกนะก็เป็นสิ่งที่ที่เราได้ยินกันมาบ่อยๆนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือแก้วมาจากไหนนะครับและคราวนี้ใครจะเป็นนายกกมตรีคนต่อไปแน่คนที่จะเป็นนายกกมตรีคนต่อไปสิ่งที่เราเห็นวันนี้คืออนุทินบ่าย นะคับจะให้เพื่อไทยซึ่งผมเรียมตลอดนะอนุทินเขาบายนะแต่คิวต้องตกไปที่อนุทินอนุทินบายนุทินไม่สู้อ้างว่าเสียงไม่พอนะครับให้สัมภาษณ์กับสุทธิชัยหยุดมารอบหนึ่งไม่สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอีกรอบหนึ่งนะครับก็เราไปเจอทักษิณที่เขาใหญ่แล้วจูๆ่ๆหลังจากนั้นไม่กี่วันนะซึ่งหมดจากการมาเกิดทักษิณปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นทักษิณรีบ ไปขอสารออกจากประเทศไทยนะครับตอนนี้โดยส่วนใหญ่ทุกคนก็นักวิเคราะห์ก็มองเหมือนกันว่าทักษเสีฐาไม่รอดละเพื่อไทยก็บอกโอ้ยมั่นใจเศถษฐาอยู่ต่อไม่ต่างจากก้าวไกลบอกมั่นใจไม่โดนยุบแน่นอนนะตอนนี้เป็นยังไงอุ้งอิงจะเป็นนายกสำรองเนอะก็คงก็คงเป็นหลักคิดของอาจารย์วันชัยกับทักษินมั้งนะครับ ที่เขาพยายามจะเชิดชูอาจารย์บรรชัยจากเดิมอยู่ฝ่ายขวาตอนนี้ข้ามอยู่ฝ่ายซ้ายนะครับอนุทินตอนนี้สิ่งที่เราเห็นคืออนุทินถอยใครจะเป็นนายกคนต่อไปถ้าเป็นไปตามลำดับตามรอยาทางการเมืองอนุทินก็จะได้จัดตั้งรัฐบาลแต่เมื่ออนุทินถอยสิทธินี้ไม่ใช่อยู่ที่พักเพื่อไทยฮะจะเป็นสิทธิของพักของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ อนุทินจะสนุนไม่สมนุนก็เป็นสิทธิของพลเอกประวิทยวงสุวรรณนะครับส่วนทักษิณตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนได้รับสัญญาณชัดเจนจึงพยายามจะเดินทางออกจากประเทศไทยสัญญาณบางอย่างกําลังเกิดขึ้นเขาก็รู้ดีและทักษิณก็คงรู้ว่าตอนนี้เขาก็ติดอยู่ในวงล้อมของบรรดาพญาเสือที่ล้อมเข้าไปหมดแล้วนะครับและไม่สามารถออกไปได้ ในขณะเดียวกันอนุทินนะฮะซึ่งพยายามแสดงตัวเป็นฝ่ายขวามาโดยตลอดแต่สุดท้ายก็ไปเจรจาก,กับฝ่ายซ้ายโดยเฉพาะฝั่งทักษิณการเมืองผมเรียนให้ทราบนะจับตาม,มองให้ดีมันอาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่คนทั่วไปได้เห็นก็ได้ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอศักดิ์จิมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะํามีใครทามว่าเธอคือชนชาติใดหากคำตอบเธอคือไทยแล้หมายถึงชาติเดียวกันคือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพั ย่อมมีหลายอย่างในบ้านที่ต้องช่วยกันดูแลจะเกิดภาคไหนเราก็คือไทยด้วยกันมีหลักให้เรายึดมัน่นและนั่นก็คือแก่นแท้จิตวิญญาณไทยอ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแหอ,อยได้ ลูกห้านเลยสารทีบนพื้นไตรรงนั่นคือความหมายตรงตรงยังคงเป็นเสาหลักสำคัให้ไทยเป็นไทยอยา่าให้ใครมาขคพนลเสรีภาพในความเหลือมล้ำย่อมต้องอทำเนือจากใจจากใจที่ขล้า <ป>ก้าวให้ทันโลูกทุกมนมา เป็นเสาหลัใหหหกให้ไทยเป็นไทยาให้ไทยมาครอบงำเสรีภาพใ้ความเหลืออห่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจจากใจที่ ก้าวให้ทันโลก